กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูอุดมวรานุวัตรพร้อมด้วยคณะสงฆ์สามเณรทุกรูปค่ะ
กราบสวัสดี พี่น้องญาติธรรมพร้อมพี่น้องผู้ชมผู้ฟังที่มีเกียรติทุกท่านค่ะ
พวกดิฉัน สารพันคณะบ้านหม่าน ตำบลกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
สารพันที่รองบูชาในตอนนี้ก็คือกลอนพระพุทธศาสนาเนาะค่ะเชิญรับฟังค่ะ
พี่น้องเอ้ย อยู่ในโลกากวงสิ่งใดๆทั้งปวงอนิจจังตั้งบ่เถียง บ่เคยเอียงตำลาแม่นคุณค่าแห่งพระธรรม ศาสนาซอยคำเฮาได้อยู่เป็นสุข หูหลีกทางความถูกไฟหาพลาไว้ ศาสนาพาให้โลกาบวาวุน พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นี่ละแมนหน่วยแก้วเฮาได้เพิงเย็นพี่น้องเอ้ย
เรียงร้อยถอยจำนาน สารพันจะขอกล่าวกลอน น้อมจิต ให้เพื่องสร้างวอนเป็นบทกลอนพระพุทธศาสนา ยืนยงดำรงคู่มา สามสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ จักรีไทยทุกพระองค์ทรงดำรงพุทธมามากา ทุกพระองค์ทรงบรรพชาทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์ ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อนเพราะเราสร้างวอนพระพุทธศาสนา หันมาฟังฮีสิบสองบุญประเพณีที่เคยทำมา สืบสานและรักษายา ให้สูญคำคุณยืนนาน เดือนอายบุญเข้ากรรม ทำประจำจนทุกวันนี้ เดือนยี่บุญคุณลานเดือน ซ้ำนานบุญข้าวจี สำคัญยิ่งวันนี้ เป็นดีที่วันมาฆบูชา สาวกองพระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปล้วนอรหันต์วันนั้นได้มา ที่ได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากองค์พระสัมมา วันนั้นองค์พระศาสดาท่านทรงตรัสว่าอีกเวลาสามเดือน จะเสด็จลาสังขาร ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ตกเดือนสี่บุญมหาชาติ เราชาวราชเรียกว่าบุญพระเวส ฟังเทศห้องกษัตริย์แห่กันลอนแห่พระเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเวสสันดร สุดแสนอ่อนซ้อนนางมาสีเดินป่า เดือนหา บุญตรุษสงกรานต์เป็นวันเนาพวกหมู่เฮามวนลาย อยู่แห่งหนใกล้หรือไกล กลับมาไวๆสู่มาตุภูมิ รวมญาติกราบไหว้ปู่ย่าคุณยายคุณตาทั้งพ่อแม่ขอพร เดือนหกเพ็งวันวิสาขะ สำคัญหนักหนาเป็นวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานรู้ทั่วกันวันวิสาขาบูชา โหแซวเอาบุญบั้งไฟ ม่วนเอาหลายไล่เอากันลงตม เดือนเจ็ดบุญเบิกบาน อุปสมบทบวชนาคลูกหลาน เดือนแปดแล้วคราวนี้ เป็นประเพณีบุญข้าวพรรษา เดือนแปดวันเพ็ญนั้นนาวันอาสาฬหบูชา วันปฐมเทศนาขององค์สัมมาโปรดปัญจวัคคีย์ พระไตรรัตน์มีขึ้นวันนี้คือ พระพุทธพระธรรมพร้อมพระสงฆ์ เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมาบุญข้าวประดับดิน เดือนสิบบุญประเพณีธรรมทุกปีคือบุญข้าวสาก หลายลางานบุญทอดเทียน แข่งกลองยาวร้องสารพัน มีโรงทานทางอาหารวันข้าว ฟ้อนรำกลองยาวแห่รอบศาลา เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาวันปวารณา ของเราพระสงฆ์ ดำรงซึ่งพระวินัย กุศลมากมายได้ตักบาตรเทโว เดือนสิบสองวันลอยกระทง ได้สร้างองค์พระมหากฐิน เสร็จสิ้นตามมีสิบสอง นี่คือครองประเพณีทำบุญ สวากา ตาตา ที่คุณาโยคะ วาเสนาไสโย ดีได้ล้ำเลิศประเสริฐในปฐพี งามใดในมีที่แห่งโลกโลกาไม่เท่างามพระธรรมขององค์พระสัมมา ไม่มีวันโรยรางามสง่าไปชั่ว กาล ทุกสิ่งพระองค์ทรงตรัสล้วนเป็นสัจธรรมให้ละเว้นบาปกรรมหันมาทำความดี ถือศีลสมาทานเป็นมงคลชีวิต ข้ามพ้นห่วงอเวจีตามวิธี องค์ศาสดา องค์พระพุทธเป็นผู้นำองค์พระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์ช่วยชี้นำทางพาไป ข้ามนาวาสงสารผ่านภัยอันตราย โชคดีนักเราจึงได้เกิดใต้ร่มพระพุทธคุณ สังขารคนไม่รอท่าการเวลาไม่คอยใครอย่าปล่อยให้ล่วงเลยไปเดี๋ยวจะสายเกินการ มาเถิดเจ้าพุทธมาตั้งใจบำเพ็ญทาน ปฏิบัติตามขั้นดังพระองค์ได้ตรัสมา จะได้ดีทั้งกายจะได้งามทั้งใจดีวาจากายใจงามถ้อยคำกริยา เราจงงามด้วยธรรมขององค์พระสัมมา มีสติที่ล้ำค่ามีปัญญาและปฏิภาณ เวลาจำกัดถึงปัจฉิมมากลอนขอกล่าวพุทธสุนทรสัจธรรมแห่งโลกา ทำดีได้ ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ขอกล่าวคำอำลา
กล่าวคำอำลาท่านศรัทธาเท่านี้แล
ท่านศรัทธาเท่านี้แหละ
ครับขอขอบพระคุณนะครับผมครับคณะสารพันยะนะครับคณะบ้านหมามนะครับผม จากอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านผู้ขับร้องสารพันยะอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นกร พระพุทธศาสนาเป็นการ อะไรเป็นการทดสอบนะครับเป็นการเขาเรียกว่า เป็นการที่จะเขาเรียกว่าทดสอบนะครับผมเพื่อที่จะ ให้ท่านทุกท่านได้รับทราบได้รับฟังนะครับการขับร้องสารพันยะพระพุทธศาสนาเป็นการสาธิตนะครับเป็นการสาธิตแล้วก็จะมีรอบจริงอีกรอบหนึ่งนะครับรอบจริงอีกรอบหนึ่งซึ่งในรอบนั้นนะครับก็จะ เป็นบทกลอนที่ได้นำเข้ามาเพื่อที่จะมาขับร้องในช่วงของ การขับร้องจริงๆนะครับก็คือกลอนเทิดพระเทิดพระเกียรตินะครับผมแล้วก็กลอนพุทธประวัตินะครับผมเพราะฉะนั้นครับต้องขอขอบพระคุณนะครับอย่างสูงยิ่งนะครับ